เดินตามห้อยพระพุทธเจ้าสาพันอยู่เพิ่นสีปองละยาทะนองลำพองยิงพยองเลือนบานย้ำขาหันสีนางเงาสีนางเงา ละ อย่าเป็นเสือดอกเอื้องเผาบ่หูสวนประมาณโต ม ดา โอดโมโหกวนตา อย่าด่าท้อนอเสียงปล่อย ละอย่าสำอ่อยห้อยเนียมละว่าตีนแดงตาแข็งยางละเพียนขยันดอกก่อสร้างอย่าห้าม ห่างว่าห่างของ ละพอตายแล้วเฮาจะต้องสนองตอบแทนคุณละสละทุนท่านทานอุทิศผลดลช่วย เด้อ โชคอำนวยในปีนี้ฟ้าฝนดี มีใส่ใจ แม่สิพาลูกสายกับแพงสิลูกสะใภ้ ละ ทำบุญให้ พร้อมผู้ตายนั้นลันเดิม โลกหามเนี่ย
เป็นจังใดล่ะล่ะเอ้ยฟังจักหน่อยบ่คำแม่เว้าแม่จ๋ากระไดคือสิมีตั้งแต่ขานบ่เห็นพร้อมแต่อย่างใดติเนาะล่ะ
อันเว้าอยู่นี่อยากเฮ็ดบุญไปหาอีพ่อ
เออ
เฮ้ย ไปเอาเยี่ยงเอายางมาแต่ใส่ไปเห็นผู้ใดเฮ็ดบุญ
เอาเห็นพ่อใหญ่ท่องสากับแม่ใหญ่ว่อนมานี่แล้ว
อันพ่อใหญ่ท่องสาแม่ใหญ่ว่อนมา
เออ
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญปานนั้นติยา
เอาเพิ่นก็สิใจบุญตัวเพิ่นจังกล้าใจใหญ่ทำบุญแจกข้าวแจกของเนาะ
เฮ้ยข่อยบ่เชื่อดอกข่อยบ่เชื่อดอกถ้าเล่าใจบุญคือบ่มาแขนสมภารเฮาผู้ละพันผู้ละพันซั่นยา
เออ
เออ
อันนี้ก็แม่นความว่า
นั่งบ่เห็นหน้าเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้นะจักไปทางใดมีแต่ญาติพี่น้องมาข่อยบ่เชื่อดอกยาจะสิเฮ็ดดอกมันยุ่งมันยากตัวละยา
เว้าอยู่นี่บ่เห็นพร้อมทางยา
บ่
ว่าจังใดละบุญธรรมล่ะสิเห็นพร้อมทางแม่บ่คำเอ้ยหรือสิเห็นพร้อมทางเมียว่าจังใดเข้ามา
เออ
นะมันตุ สุขตัสสะโน นะ อภิวันตนาวา ทอหังคารวะวายคุณแก้วหน่วยสามส่วนตัวโยมจงตั้งให้ก้อยยังสดับเสียง เลี้ยงอันใดเศร้าวางคุณสุแนวโนเมิดเกียงมือนี่มองคนแล้ว มหาไสโศกแมนสาธุสาธุเดิง โอ้ยคุณพระพุทธในซอยคำพระธรรมแลนนำสู่ อีกพระสงฆ์องค์เน้นคุณสุคนทรทาน คุณอาจารย์ของข้าหลวงพ่อมาพิมพาจารย์มาคำเปลี่ยนให้มาซอยโลกลายามได้เว้าหรอกว่าก่อน นะบิดามารดาด้วยอันของเฮาให้สู้แน่โอ้ยเด้อนอเทศเมื่อนี้ อย่าเป็นเนมนะแม่นข้าคุณนั่นดอกเด้อพางควรเอ้ย โอ้ยนอนนอนเออ เสร็จจากข้าละวะวายขั้นสามหน่วยพระจอมไตร เจริญสุขเจริญสีหมู่กะโยมทั้งคาย โยมแม่เอ๋ยค่อยนี่ละที่เพิ่นเอิ้นว่าหลวงพี่มหาโอ น เป็นมหาแต่เป็นเนนเทศก็เป็นแต่ยังน้อย คนก็เลยเอิ้นคอยมหาอ้นดอกคือว่าเดี๋ยวนี้นั่นแม่หลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นสิโอนยศให้ในตำแหน่งพระครูมี เสื่อมพระครูปลัดเกษดาพรคนบ่พากันเอิ้น นะหรือมันยาวสันบอหรือมันยาวสันตินอ เอิ้นมหาอ้นมหาอ้นอยู่จังสีเต็มที่คอยผู้มหาดอกยาเอ้ยนะไผสิจองเชิญจองใด จองเอาไปเป็นลูกเคยโอ้ย ว่าถือว่าอะไรยาย มันว่าผิดบ่ฮะเนี่ย บอกไม่บ่กันนอ เออไผสิจองเชิญจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่มีจังถือย่าย ว่างั้นละว่าผิดหมองน้อง เออคันแม่นจองเอาไปไว้ทาคานั้นบ่ได้มาหาหน่อยบ่แม่นงัวบ่แม่นควาย นะเออเว้าไปหลายก็บ่ได้หากไม่ไผสิพันก่อ หากบักย่อสิเสาตายบ่แม่นลายสิลงไว้จาละในถึงมองนี่ท่านทำซ้ำสากรเออแล้วบัดนี้ฟังว่ากี่บทสอนอุดมพรประพันธ์แต่งยุคนี้เขา ยากมากแพงเงินแบ่งมีค่าหน่อยเสียหาใส่ใจบ่ทัน นะหวยเบอร์กินทุกหมู่บ้านฝันลายไปหลายทางสนใจฟังแต่ปัญหา ดอกสามามันเคยคิว นะอาจารย์ใดเปิ้นเคยเม่นเลยทำกันป่านโมไก่พากันมุ่งไปใส่ไก่หรือไก่ บ่ทอ พากันห่อแวลนนำนะพี่พานำหยอกหลอนซ้ำแห่งสื่อนำแห่งชีพหาย นะไฟพานันเฮโรอีนดอกทรัพย์สินกะเมิดเกียงนะหูฟังเสียงตาจดจ้องแม่เลี้ยวแลง บ่เลี้ยวมองนั่นสีแดงความโลภพาเฮาเห็นความโลภพาเฮาเป็นหรือบ่เห็นป้องทางระวังไว้อย่าปล่อยใจ ม นะ แล้วบัดนี้แทงงวดใดก็บ่ได้ทุ่มบักใหญ่แห่งเสียหลาย นะหูตาลายมัวเมาเท่าแกงวงงเสริมนะแหลนน้ำเบอทำปีบใบใบบินกระดาษอ่อนเที่ยวกราบไหว้ดอกหัวบอนยามฝันเห็นเลขท้ายใจเพ้อใส่แต่บืมนาทำให้ใจพวงเพ้อ งานเวียกบ่เคยสนหากาพูนนนผีเบิ่งให้ดีจนตาค้างนะ หาทากทางหอดต้นไม้ แป้งท่าลายจนว่ามอนแนวว่าแป้งทา คน บาดแม่นทาต้นไม้ จำไว้ นะมัวกะยุม โอ้ย โอ้ยนอนนอน แม่เอ้ยลูกหักยินดีด้วยเออ